แสวงหาพระเจ้าคือตกรุ่นแล้ว ถ้าคุณยังแสวงหาพระเจ้าอยู่ คุณตกรุ่นแล้ว และนั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคุณอยู่ในพันธสัญญาผสม การอยู่ในพันธสัญญาใหม่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการนมัสการพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง พี่น้องที่รักครับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันถึงผลที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นจากอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีผลกับเราทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องของการ นมัสการและแสวงหาพระเจ้า วันนี้เราจะดูด้วยกันในฟีลิปปีบทที่สามข้อสามแล้วก็ยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ถ้าพี่น้องดูจนจบ ชีวิตของพี่น้องจะเปลี่ยนไปและไม่เหมือนเดิมจะง่ายขึ้นแล้วรู้สึกมีความสุขและเห็นพระพรไหลออกมาจากชีวิตอย่างชัดเจน สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้หัวข้อของเราเนี่ยอยู่ในเรื่องของการครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ด้วยการเข้าใจอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่แล้วรู้ถึงผลที่เกิดขึ้นให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับใน ฟีลิปปีบทที่สามข้อสามฉบับแปลที่ถูกต้องแปลว่าเพราะพวกเราเป็นสุนัตฟังนะครับนี่เป็นการแปลอย่างถูกต้องตามต้นฉบับกรีกโอเคเพราะพวกเราเป็นสุนัตนี่เป็นคุณสมบัติข้อแรกพี่น้องที่รัก สิ่งนี้ตรงกับสิ่งที่เราเรียนกันในข้อหกเมื่อวานอัตลักษณ์ก็คือว่าพันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้าทำกับยิวแท้ แล้วยิวแท้นั้นเป็นเรื่องของการเข้าสุนัตที่วิญญาณไม่ใช่ร่างกาย ฉะนั้นเมื่อเปาโลบอกว่าเพราะพวกเราเป็นสุนัตเปาโลกำลังหมายถึงการเป็นประชากรของพระเจ้าแท้พี่น้องที่รักครับสุนัตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นประชากรของพระเจ้า ถ้าพี่น้องดูในโรมบทที่สองข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพี่น้องจะเห็นลักษณะของโค้งคู่ขนานชัดเจนบอกว่ายิวแท้เป็นยิวภายในการเข้าสุนัตแท้ก็เป็นการเข้าภายในที่วิญญาณฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นเมื่อเปาโลบอกเราว่าพวกเราซึ่งหมายถึงผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่นั้น เป็นสุนัตความหมายคือเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นประชากรของพระเจ้าแท้ซึ่งมันเป็นยังไงต่อไปบอกว่าเป็นพวกที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าโอเค คุณสมบัติของการเป็นสุนัตหรือเป็นประชากรของพระเจ้านั้นก็คือการที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าครับเดี๋ยวเราจะดูคำอธิบายชัดเจนขึ้นซึ่งมีความหมายเหมือนกับข้อสามและจริงๆละไว้ในฐานที่เข้าใจคือเป็นพวกที่อวดในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังเราอวดในพระเยซูคริสต์เราอวดในการงานเราอวดในการเป็นขึ้นเราอวดในการเขนและ เป็นพวกที่ไม่ไว้ใจในเนื้อหนัง พี่น้องที่รักและเมื่อพูดคำว่าอวดในพระเยซูไม่ไว้ใจในเนื้อหนังนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กันและถามว่าเนื้อหนังที่ว่าคืออะไรหลายครั้งเนื้อหนังที่เปาโลกำลังพูดถึงมันหมายถึงการทำตามธรรมบัญญัติครับ อย่างเช่นในกาลาเทียบทที่สามข้อสามเนี่ยเปาโลพูดชัดเจนเลยว่าท่านเนี่ยเป็นคนเขลาขนาดนี้เลยเหรอโง่ขนาดนี้เลยเหรอท่านจะเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณซึ่งหมายถึงการเพียงแต่ฟังพระกิตติคุณด้วยความเชื่ออย่างง่ายๆแล้วจบลงด้วยเนื้อหนังซึ่งหมายถึงการกลับไปทำตามธรรมบัญญัติโอเคเปาโลด่าเลยถ้าเป็นคนเหนือบอกจัดง่าวโอเคคุณง่าวขนาดนั้นเลยครับพี่น้องที่รักครับในตอนนี้พี่น้องเห็นอย่างว่าคุณสมบัติหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีความหมายเหมือนกันแปลว่าสุนัตซึ่งหมายถึงการเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของประชากรของพระเจ้านั้นมีความหมายหมายถึงคนที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าโอเคหมายถึงคนที่อวดในพระเยซูคริสต์หมายถึงคนที่ไม่ไว้ใจในเนื้อหนังทั้งหมดมีความหมายอย่างเดียวกันพี่น้องที่รักถ้าคุณโอเคเป็นคนที่อวดพระเยซูคริสต์เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วคุณไม่ไว้ใจในเนื้อหนังไม่กลับไปทำตามความสามารถของตัวเองไม่กลับไปพึ่งธรรมบัญญัติรวมทั้งไม่กลับไปเข้าสุนัตโอเคอย่างที่บางคนสอนจัดง่าวโอเคโดนหลอกแล้วก็ในที่สุดแล้วจริงๆก็คือเอ่อเราเนี่ยเพราะว่าถามว่าทำไมเราไม่ต้องเข้าสุนัตเพราะเราเป็นสุนัตอยู่แล้วเพราะเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณสมบัติข้อที่หกก็คือเราได้รับสุนัตแล้วแล้วไม่ใช่รับสุนัตที่ร่างกายแต่รับสุนัตที่วิญญาณพระเจ้าได้ตัดธรรมชาติบาปที่เกิดขึ้นจากอาดัมคนแรกทิ้งเรากลายเป็นคนใหม่พี่น้องเข้าใจยังไรต้องพี่น้องก็ไม่ลืมนะว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณครับฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นเราเหมือนพระเจ้าก็คือเราเป็นวิญญาณฉะนั้นการเข้าสุนัตที่แท้จริงจึงเป็นการเข้าสุนัตที่วิญญาณฉะนั้นจงจำไว้โอเคอัตลักษณ์ข้อที่หกกำลังทำงานที่นี่ก็คือ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นยิวแท้เป็นคนของพระเจ้าแท้แล้วคนของพระเจ้าแท้ก็คือคนที่นมัสการโดยพระวิญญาณของพระเจ้าและเป็นคนที่อวดในพระเยซูคริสต์และไม่ไว้ใจในเนื้อหนังคำสอนที่ไม่ถูกต้องโอเคทำให้การสอนรวมทั้งพวกที่สอนเรื่องการนมัสการนั้นหลายครั้งกลับจากการอวดในพระเยซูคริสต์ไปไว้ใจในเนื้อหนังไปไว้ใจในความสามารถผมหมายถึงถ้าคุณไว้ใจในลักษณะการร้องเพลงความสามารถหรือการร้องเพลงจากใจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณกลับไปที่เนื้อหนังแล้วครับสิ่งที่คุณต้องทำคืออวดในพระเยซูคริสต์อวดในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วตรงนั้นต่างหากเอาล่ะคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันว่าแล้วมันยังไงที่เราไม่ต้องแสวงหาพระเจ้าพี่น้องดูครับในยอห์นโอเคให้ผมบอกที่เราต้องอธิบายเรื่องนี้เพราะว่าในตอนนี้พูดชัดเจนเลยว่า คนที่เป็นประชากรของพระเจ้าแท้เนี่ยนมัสการโดยพระวิญญาณเห็นยังนมัสการโดยพระวิญญาณฮะดูต่อไปตรงนี้ยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกว่าแต่ชั่วโมงนั้นนี่แปลตามต้นฉบับกรีกเลยนะแต่ชั่วโมงนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรในตอนที่พระเยซูพูดนั้นตอนนั้นอ่ะมันใกล้เข้ามาครับแปลว่ายังไม่ถึงแต่ถึงแล้วแปลว่าพระองค์ครับแปลว่าในตอนนั้นเวลาที่พระองค์พูดกับหญิงสมาเรียนั้นไม่มีใครเลยที่สามารถนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงมีแต่เพียงพระเยซูคนเดียว ถามว่าทำไมเพราะทุกคนรวมทั้งคนในพันธสัญญาเดิมรวมทั้งดาวิดที่เราพยายามจะกลับไปนมัสการแบบดาวิดโอเคเขาไม่สามารถนมัสการแบบนี้ได้เพราะวิญญาณของเขาตายวิญญาณของเขาแยกขาดจากพระเจ้าตอนนั้นมีบุคคลแค่คนเดียวที่สามารถนมัสการแบบนี้นั่นคือพระเยซูคริสต์แต่เมื่อถึงเวลานี้ชั่วโมงนั้นถึงแล้วครับอ่าดูต่อไปบอกว่า คำอธิบายคือเมื่อโอเคคนที่นมัสการอย่างแท้จริงพี่น้องเห็นยังแปลว่าการนมัสการอย่างอื่นไม่แท้จริงครับไม่แท้การนมัสการที่พระเยซูพูดเนี่ยเป็นของแท้ของแท้โอเคบอกว่าจะนมัสการพระบิดาด้วยวิญญาณและความจริงพี่น้องเห็นยังการนมัสการของแท้ต้องนมัสการด้วยวิญญาณและความจริง อ่ะดูนะบอกว่าเพราะจริงๆแล้วนี่แปลตามต้นฉบับกรีกนะต้องแปลอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์เออพี่น้องเห็นยังฉะนั้นถ้าพี่น้องเนี่ยดูตรงนี้พี่น้องจะรู้ว่าพี่น้องไม่จำเป็นต้องแสวงหาพระเจ้าถ้าพี่น้องโอเคนมัสการแบบนี้พระเจ้าจะเป็นคนแสวงหาพี่น้องเองพี่น้องเห็นยัง พระคัมภีร์เน้นจริงๆจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยแสวงหาคนที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณด้วยวิญญาณและความจริงพี่น้องเห็นยังดูต่อไปคำข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระวิญญาณยังไงคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการจะต้องพี่น้องเห็นยังครับจำเป็นด้วยสิ่งอื่นไม่ได้จะต้องนมัสการด้วยวิญญาณและความจริงพี่น้องที่รัก ปัญหาก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยวิญญาณมันตาย โอเคตายแปลว่าแยกขาดเนื่องจากอาดัมทำบาปวิญญาณทุกคนตายหมดฉะนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่ยังไงตราบใดก็ตามที่เขาอยู่ในพันธสัญญาใหม่เขาไม่สามารถนมัสการอย่างแท้จริง โอเคเขาไม่ใช่คนที่พระเจ้าแสวงหาเพราะเขาไม่สามารถนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงเพราะวิญญาณของเขาตายพี่น้องเข้าใจยังแต่เนื่องจากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูทำให้วิญญาณของเราเป็น รวมทั้งการที่โอเคพอวิญญาณของเราเป็นปุ๊บคุณสมบัติข้อที่สามคือพระวิญญาณเข้ามาอยู่ในเรานะอัตลักษณ์ข้อที่สามคือการมีธรรมบัญญัติอยู่ข้างในก็คือการที่พระวิญญาณอยู่ข้างในพี่น้องเห็นยังด้วยจุดนี้ปุ๊บวิญญาณของเราเป็นติดสนิทกับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันจึงสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงฉะนั้นพี่น้องเห็นยังการเป็นโอเคการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงซึ่งเป็นคนที่พระเจ้าแสวงหานั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องของบุคคลที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราทำคือพูดง่ายๆคือสิ่งที่คุณทำนั้นคุณไม่สามารถนมัสการอย่างถูกต้องไม่สามารถนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงคุณไม่สามารถอ่าเป็นคนที่พระเจ้าแสวงหาแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากพระเยซูครับพระเยซูทำให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นใส่พระวิญญาณขึ้นเข้ามาในเราแล้วถึงทำให้เราสามารถที่จะนมัสการโดยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังแล้วจริงๆคำว่านมัสการโดยพระวิญญาณในฟีลิปปีบทที่สามข้อสามกับยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ที่บอกว่านมัสการด้วยวิญญาณนั้นเป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่าอะไรก็คือวิญญาณเราเป็นพระวิญญาณเข้ามาพี่น้องเห็นยังฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังบอกคือว่าพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่เนื่องจากโอเคคุณสมบัติข้อที่หกก็คือคุณเป็นยิวแท้ก็คือคุณเศร้าสุนัขที่วิญญาณ ความหมายคือว่าตัดธรรมชาติของบาปของวิญญาณของอดัมออกแล้วพระวิญญาณเข้ามาตามคุณสมบัติข้อสาม ทันทีทันใดนั้นคุณก็นมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงทันทีคุณเห็นยังแล้วตรงนี้แหละพระเจ้าแสวงหาแสวงหายังไงแสวงหาชอบคุณมากจนถึงขนาดย้ายเข้ามาอยู่ในตัวคุณ ฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกคือตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณอยู่ในพันธสัญญาใหม่คุณจำเป็นต้องรู้ว่า คุณได้กลายเป็นคนที่นมัสการอย่างถูกต้องเรียบร้อย คุณได้นมัสการด้วยวิญญาณและความจริงเรียบร้อยแต่ตราบใดก็ตามที่คุณพยายามมากคุณกลับไปพึ่งเนื้อหนังคุณกลับไปทำตามสิ่งต่างๆเพื่อหวังว่าพระเจ้าจะพอพระทัยตรงนั้นแหละที่คุณตก คุณเข้าใจยังตราบใดก็ตามที่คุณไม่พึ่งเนื้อหนังไม่พึ่งกำลังคุณแค่พึ่งการงานพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์คุณอวดในสิ่งนี้คุณอวดในการเขนและการเป็นขึ้นจากความตายตราบใดที่คุณทำอย่างนั้นคุณก็นมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริงและพระเจ้าเป็นผู้ที่แสวงหาคุณและอยู่ในคุณ อ่าโอเคไว้ผมจะอธิบายเรื่องนี้มากขึ้นแต่ว่าให้ผมย้ำให้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ความหมายคือสิ่งที่ขัดจากอันเนี้ยไม่ใช่พันธสัญญาใหม่เป็นพันธสัญญาผสมและหลายครั้งเป็นพระกิตติคุณบิดเบือนก็คืออันแรกพระเจ้าได้ให้อภัยและไม่จดจำบาปของเราอีกต่อไปเห็นยังฉะนั้นความคิดที่ว่าต้องสารภาพบาปความคิดของการมีจิตสำนึกที่บาปนั้นจริงๆแล้วเป็นการผสมพันธสัญญาและไม่ถูกต้องโอเคข้อสองครับ คนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่คือคนที่รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวโอเคไม่ใช่นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่เป็นลูกหลานคริสเตียนต้องเป็นลูกของพระเจ้าในการเชื่อพระเยซูคริสต์คุณสมบัติทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์บาปได้รับการอภัยพระเจ้าไม่จดจำบาปเพราะไม่มีบาปให้จดจำคุณได้รู้จักพระเจ้าเพราะว่าถ้ามีบาปรู้จักพระเจ้าไม่ได้พระเจ้าบริสุทธิ์ ข้อที่สามคุณมีธรรมบัญญัติอยู่ข้างในโอเคโดยการที่พระวิญญาณอยู่ข้างในและนี่เป็นสาเหตุที่ธรรมบัญญัติข้างนอกที่เขียนที่แผ่นหิน ไม่จำเป็นอีกต่อไปสำหรับคุณข้อที่สี่วันที่พันธสัญญาใหม่เริ่มพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติจบไม่มีผลที่จะมาสั่งจงจงอย่างยาต่อคุณอีกต่อไปการกลับไปที่สิ่งเหล่านั้นเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องอ่านใน เมนแรกโอเคจะมีโพสต์ที่ผมใส่ว่า แท้ที่จริงแล้วธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีของพระเจ้าถูกมารบิดเบือนและกลายเป็นเครื่องมือบาปมารมันเป็นสันดานของมันมันจะเอาของของพระเจ้ามาบิดเบือนเพราะนั่นมีเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อพี่น้องไปดูรวมทั้งลิงก์อีกสามลิงก์ที่เขียนว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติเป็นการล่วงประเวณีเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูไปฟังฟังให้เข้าใจให้ศิษยาภิบาลให้อาจารย์ของคุณอาจารย์ตามพระคริสตธรรมดูเพื่อในที่สุดเราจะกลับใจใหม่จากการถูกหลอกอันที่ห้าพันธสัญญาใหม่ไม่เหมือนพันธสัญญาเดิมนี่เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถผสมกันได้ครับเพราะว่า ศีลไม่เสมอกันธรรมบัญญัติเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ครับโอเค พันธสัญญาใหม่เป็นเรื่องพระคุณไม่สามารถผสมกันได้ผสมเมื่อไหร่ตกอุบายมาร ตรงกับสิ่งที่พระเยซูเตือนก็คือว่าเหล้าองุ่นใหม่ซึ่งหมายถึงพันธสัญญาใหม่โดยพระคุณไม่สามารถใส่ถุงหนังเก่าซึ่งก็คือเรื่องของธรรมบัญญัติเพราะถ้าคุณใส่รวมกันเมื่อไหร่เสียทั้งสองอย่างถุงหนังก็แตกเหล้าองุ่นก็ดีฟังนะครับอย่าเข้าใจผมผิดธรรมบัญญัติมาจากพระเจ้าแต่การใช้ผิดมาจากมารแล้วอันนี้แหละที่มารกำลังทำอยู่แล้วหลอกลวงคนของพระเจ้าที่เราจำเป็นต้องกลับใจและคุณสมบัติข้อหกที่วันนี้เราเน้นเป็นพิเศษก็คือว่า พันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้าทำกับยิวแท้ โอเคไม่ได้ทำกับชนชาติอิสราเอลทางเนื้อหนังครับพูดง่ายๆคือชนชาติอิสราเอลตราบใดก็ตามที่ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาใหม่ในขณะที่ตรงข้ามคนต่างชาติเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆก็คือเป็นยิวแท้ได้เข้าสุนัตแท้เรียบร้อยเราจะอธิบายเรื่องนี้มากขึ้นโอเคเพื่อพี่น้องจะเข้าใจฉะนั้นจำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในพันธสัญญาใหม่เลิกแสวงหาพระเจ้าหมายถึงเลิกแสวงหาพระเจ้าที่อยู่ข้างนอกพระเจ้าอยู่ข้างในคุณพรุ่งนี้ผมจะอธิบายชัดเจนขึ้นแต่จงใช้เวลาอย่างสนิทสนมเลิกมีความคิดว่าพระเจ้าอยู่ไกลจงรู้ว่าพระเจ้าอยู่ในคุณเป็นวิญญาณเดียวกันกับคุณแล้วนมัสการพระเจ้าโดยการภูมิใจว่าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้นมัสการแบบถูกต้อง ได้นมัสการแบบที่อ่าโดยวิญญาณและความจริงเรียบร้อยและตั้งอยู่ในสิ่งนี้แล้วรู้ว่าเมื่อคุณอยู่ในสิ่งนี้นั้นพระเจ้าพอพระทัยพอพระทัยถึงขนาดย้ายเข้ามาอยู่ในตัวคุณให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่างซึ่งเขียนเรื่องของการ รักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวก็คือภายในสามปีครับจะถึงปีสองพันยี่สิบแปดจริงๆก็นี่ก็ สองปีกว่าๆแล้วล่ะโอเคเราตั้งใจที่จะเห็นตัวเลขหนึ่งเกิดขึ้นสามตัวถามว่าปีสองพันยี่สิบแปดมีความสำคัญยังไงก็คือมันจะครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยดังนั้นเราตั้งใจว่าจะเห็นตัวเลขหนึ่ง สามตัวเป็นการแสดงความรักต่อคนไทยหนึ่งแรกครับมีผู้เชื่อแท้หนึ่งล้านฟังนะผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ผมหมายถึงคนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้คนที่รอดคนที่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้น และใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะบาปขนาดไหนก็ได้รับการยกโทษบาปคนอย่างนี้แหละครับหนึ่งล้านถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณเป็นหนึ่งในห้าหกแสนแล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อถ้าคุณเชื่อแบบนี้บาปทั้งหมดของคุณได้รับการยกเรียบร้อยบาปทุกอย่างทุกชนิดตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์และไม่ออกไปจากความเชื่อโอเคหนึ่งที่สองก็คือการมีศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามคือการมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ถ้าเราจะกลับใจใหม่ครับถ้าเราจะครอบครองด้วยการเข้าใจอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่แล้วเลิกผสมพันธสัญญาใหม่อยู่ในอยู่ในพันธสัญญาใหม่อย่างแท้จริงโอเคเลิกความคิดแบบแสวงหาพระเจ้าที่อยู่ภายนอกแต่ใช้เวลาสนิทสนมเข้าใจว่าเราได้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงแล้วตราบใดก็ตามที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ และยังคงอยู่ในความเชื่อและไม่พึ่งอะไรในของตัวเราเองพูดง่ายๆคือถ้าคุณพยายามมากเกินไปพึ่งตัวเองมากเกินไปนะคุณจะนมัสการโดยวิญญาณและความจริงน้อยลงนั่นเป็นสิ่งที่ผมบอกแต่ถ้าคุณไม่ทำแต่คุณนิ่งๆแล้วซาบซึ้งในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำนั่นแหละนั่นแหละคือถูกต้องจงจำไว้ในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักครับมาดูหนึ่งที่สี่ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนซึ่งถ้าคุณฟังอย่างตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณได้รับพรโอนมาอย่างน้อยหนึ่งบาทโอเคแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์ลงไปข้างหลังแล้วโยนกลับไปที่คุณอวยพรคุณเพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าจงแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนถ้าผมสอนคุณถ้าคุณจำเริญขึ้นโอเคโอนมาครับ ขอพระเจ้าโอเคพี่น้องที่รักพระเจ้าจะอวยพรเนี่ย มันจะต้องมีบางอย่างคุณเข้าใจว่าศูนย์ร้อยเท่าของศูนย์คือศูนย์ครับโอเคอย่างน้อยโอนมาโอนมาหนึ่งบาทโอนมาด้วยใจยินดี ให้ผมพูดอย่างนี้เลยโอนเท่าที่คุณได้รับพรโอนมาโอเคเพราะบางคนถามมาว่าให้มากกว่าหนึ่งหนึ่งบาทได้ครับโอนมาเลยโอเคขอพระเจ้าอวยพรกลับไปให้ด้วยความเชื่อให้ด้วยใจยินดี โอเคให้โดยใจที่รู้ว่าคุณอยู่ในพันธสัญญาใหม่คุณมั่งคั่งคุณเจริญรุ่งเรืองพี่น้องที่รักครับอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งและจงเป็นเพื่อนร่วมงานกันครับตอนนี้ผมได้ปรับเวลาเอ่อผมปรับเพลงนมัสการแล้วก็ ลิงก์ทั้งหมดผมจะปล่อยที่ หกโมงสี่สิบห้า หมายถึงก่อน อ่าทุ่มหนึ่งสิบห้านาทีเพราะว่าหนึ่งถึงสองทุ่มเป็นเวลาที่คนดูช่องมากที่สุดของผมใน YouTube Facebook ไม่รู้น่าจะเป็นเวลาเดียวกันฉะนั้นผมจะปล่อยเวลานั้นพี่น้องเข้ามาฟังครับเข้ามานมัสการพระเจ้าแล้วก็พยายามมีปฏิสัมพันธ์กันใครกดไลค์กดแชร์ใครเขียนข้อความให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์โอเคพี่น้องคนไหนโอนเงินเข้ามาให้โอนสลิปไปที่ช่อง Facebook เพราะว่า YouTube มันใส่ไม่ได้แล้วก็พี่น้องตั้งใจและเขียนครับว่าจากสิ่งที่พี่น้องเรียนรู้พี่น้องจะดำเนินชีวิตยังไง พี่น้องที่รักครับทำไมไม่ตั้งใจที่จะเปิดสิ่งนี้ดูกันในครอบครัวเริ่มต้นทำให้เกิดการสมิธรรมในครอบครัวกินอาหารเย็นด้วยกันเปิดคลิปเปิดลิงก์เรียนพระคัมภีร์ด้วยกันสั้นๆเสร็จแล้วอธิษฐานตรงไหนยากหยุดแล้วอธิบายถ้าคุณจะทำอย่างนี้แม้กระทั่งเด็กเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นและจะไม่ผสมพันธสัญญาและมีพื้นฐานที่เข้มแข็งและผมจะบอกไม่ใช่แค่นั้นจะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชหมายสำคัญและก็อัศจรรย์เพราะเพราะว่าไม่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในข่าวประเสริฐผสมซึ่งมาจากมารมารเนี่ยมันเจ้าเล่ห์ครับมันบิดเบือนมันเพียงแต่เอาธรรมบัญญัติของพระเจ้ามาบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์แล้วยัดลงไปในพันธสัญญาใหม่นั่นก็คือ ข่าวประเสริฐเทียมเท็จตามที่เปาโลบอกฉะนั้นอย่าทำอย่างนั้นพี่น้องที่รักครับอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอนมาอธิษฐานกับผมหนึ่งนาทีเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ฟังนะครับ ผมกำลังจะคิดเนื่องจากผมตั้งเวลาได้ถ้า ยกเว้นบางคนที่ช่วยอยู่แล้วนะถ้ามีคนสักสามคนเนี่ยอยากจะช่วยผม หมายถึงช่วยผมในการกระจาย กลุ่มทาง Facebook เนี่ยผมจะสบายขึ้น คือความหมายก็คือว่าผมจะเพียงแต่โพสต์แล้วตั้งเวลาหลังจากนั้นผมขอสามคนที่สัตย์ซื่อ กลุ่มคนหนึ่งก็คือสิบกลุ่มแค่นั้นเองโอเคสบายสบายถ้ามีปุ๊บผมจะแบ่งงานแล้วผมจะเบาขึ้นรวมทั้งใครที่อยากจะมีโอกาสร่วมงานกันในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเสนอเข้ามาว่าคุณอยากจะมีส่วนอะไรพี่น้องที่รักครับเรามาเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาให้ประเทศไทยที่รักของเรามาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราจงตั้งใจทำแบบนี้โอเคให้ผมบอกสิ่งหนึ่งที่พี่น้องจำเป็นต้องอธิษฐานมากขึ้นคือทั่วโลกจำเป็นต้องมีการปฏิรูปครั้งที่สองเพราะว่ามารได้เข้ามาแล้วเกือบ สองพัน ปีนั้นข่าวประเสริฐได้ถูกผสมด้วยการถูกด้วยด้วยธรรมบัญญัติที่ถูกบิดเบือนผิดวัตถุประสงค์ล่วงประเวณีเล่นชูโอเคซึ่งในที่สุดจำเป็นต้อง เกิดสิ่งนี้ขึ้นอย่างที่ผมบอกผมเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะไม่เสด็จกลับมาจนกระทั่งทั่วโลกโดยส่วนใหญ่กลับใจจากพฤติกรรมนี้มีการปฏิรูปที่จะโยนการใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิดๆทิ้งเพราะจริงๆแล้วเป็นอุบายที่มาจากมารพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจไปดูในลิงก์พี่น้องอยากเข้าใจฟังนะครับถ้าคุณยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งออกกดทั้งหมดติดตามทั้งหมดและรับพระพรขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้เอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อให้เราหายดีผมเป่าประกาศว่าเราตายถูกฝังและเป็นขึ้นฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์จงสัตย์ซื่อกับพระองค์ทั้งหมดที่พระเยซูทำผลดีทั้งหมดเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ชัยโย พี่น้องที่รักครับพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ พระกายของพระองค์เนี่ย กับทั้งหมดที่บาปได้เกิดขึ้นโอเคพระเยซูได้ทำให้ทั้งหมดเกิดขึ้นโดยเฉพาะ สิ่งที่ผมกำลังเน้นในช่วงนี้คือถ้าพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์อัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่คือบาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกและพระเจ้าไม่จดจำเพราะไม่มีความบาปให้จำพระเจ้าได้ ให้อภัยหมดแล้วพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจให้อภัยหมดฉะนั้นตราบใดก็ตามที่คุณเดินอยู่ในพระเยซูคริสต์ยังคงเชื่ออยู่ฟังนะบาปอย่างเดียวที่จะนำให้คุณสูญเสียความรอดคือเลิกเชื่อ หรือเลิกเชื่อในพระคุณอย่าจงเชื่อในพระคุณอยู่ในข่าวประเสริฐแท้แล้วคุณจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อดำเนินชีวิตในชัยชนะพี่น้องที่รักครับผมอวยพรคุณในปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยพระพระคุณสองเท่าความโปรดปรานสองเท่าเสียงหัวเราะสองเท่าสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนามาถึงคุณจงปิติยินดีในพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรคุณในนามพระเยซูคริสต์อวยพรคุณอวยพรคุณให้สิ่งที่คุณอธิษฐานได้รับคำตอบให้ครอบครัวคุณกลับมารักเราจริงเอาจังให้ลูกหลานของคุณเลิกติดเกมแต่ตรงกันข้ามเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเอาล่ะให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตฉันขึ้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 นพุทธชาโลมพระเจ้าพรครับฮู้ฮู้อาเมน